ทุกท่าน พบกับศิลปินที่ท่านรอคอย กับสาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหนูให้มันให้แก่น กราบจากเป็นแฟนขอความเห็นใจ มวนกันตอนในรอบนี้กันแล้วกันจ้า ละว่าเอ้ยสร้างว่าอยู่ จองเอาคู่มาหาใจ เอ้ย และความเป็นสาวพังพายใหญ่ขึ้นมาคณิงสู่ และผู้ที่สู้ บ่มี จอยเอ่ย ขอเสียงทีมงานมากมวนดังๆเนี่ยจ้า มืออ่อนๆ หวานหวานน้องกันได้รอบนี้กันแล้วกันเด้อจ้าเด้อ จ้าแม่จ้า โอ้ยเด้ชายฟ้าห้องไก่กองไฟเวียงจันทร์ฟ้าห้องไก่กองไฟเวียงจันทร์หัวใจนางลำพันลำพี่ย้อนสร้างมาตอนไหลมาที่แน่สร้างมาตอนไหลมาที่แน่เห็นแต่ฟ้าแหล่แม่เหมือนละลมหัวดอกโอมน้องพี่จมน้ำเสียงหางเวียงมองมากหักคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องคนสีดอกอายก็ใจเจ้าหักนางเลื่อนรูปร่างกำลังพังไม่เดินเลื่อนรูปร่างกำลังพังไม่เดินสาวน้อยลำเพิ่นเอิ้นหาแฟนซ้อน ยังมาอ่อนความหักหลายๆไปสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะกอดไอ้ใจเสมอไอ้กลางกอจะกอดไอ้ใจเสมอไอ้กลางกอยันพ่อยันแม่บรรดาหัวใจอีลายังงงยังแวงสองแก้มก็ยังเป็นแสงแสงหัวใจยังแดงสิบบาทจะกูหัวใจยังแดงสิบบาทจะกู ยืนไว้สู้แฟนสู้ยังห่างยืนไว้สู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังเอาว่างลมต้องไกลตีถ้าแต่พี่ผู้ประทานเคยเห็นชักที่เป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับจ้องไว้ไปขอแอนแฟนเพิ่นจับจ้องไว้ไปขอแอนแฟนเพิ่นใจหัวใจจังเลิงยังเกิดบ่นอนเกี่ยวเขาซ้อนเกี่ยวเขาซ้อนกันยังอ่อนอ่อยให้มาแม่มาเดี๋ยวบ่เบิ่งใจสาวน้อย I love you ไม่รู้จะว่าใส่ถ้าเด้อไอแม่นผู้ใดละผู้คอไผสิจับสิจองสิมองสิมาเคียงตอนใจสมอยก็ยังว่าได้เนื้อคู่น้องคนนี้ยังมีคู่เขาคู่ละกันคู่ยำเศร้า คนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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 เคยพอ ที่เป็นผู้จังใดแน่ ใจเก่เฮวนกันหน่อยใจเก่เฮวนกันหน่อยหัวใจสาวสำน้อยที่มาต่อยบ่เคยถ้าเดี๋ยวไว้สิได้หักมาหามาสู่ใจเราผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บอกเคยน้อยเห็นจอยเออ วัน เอ๊ะ เตรียมตัวดึงๆน้องกันได้รอบนี้กันแล้วกันจ้า ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังไม่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ช อายน้องนี่เต็มใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องกะยางตามหาเดี๋ยวไปทางสิงจ้าก็ยังแนมหาบอกพอ แต่ใจเด้เพิ่นว่ายังเสียแล้วก็แค่ก็รอหากบ่เห็นเพิ่นมาพออายมารอให้น้องอยู่ข้างเด้งเด้อ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วแต่เลยแบวให้บ่เศร้าแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาจึงเกิดสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย เอ๊ะ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ย่างตามหาเดี๋ยวมีทั้งสิงจ้าก็ยังนำหาบ่พอ เสียใจเด้อจนว่ายังเสียแล้วก็แค่ก็รอภาพบ่เห็นเพิ่นมาพออายมารอให้น้องอยู่ข้างเด้งดึงพี่น้องเอ้ย นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้าง อะเด้งดึงอะเด้ง อะเด้งดึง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  ตกตะลึงไอมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแบวให้พอเศร้าแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องกินดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมาจึงเกิดสัญญานันเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย ฮักอายหลายอยู่ได้เด้อ เอ๊ะ ไปก็แล้วกันนะจ๊ะ เอ๊ะ ขอดังๆนะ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  นะเด้อ สองมือยกขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ ยาวไป ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะเมื่อนอนวัน สารน้ำกันในรอบนี้กันแล้วกันค่ะพิเศษสายหมอในรอบนี้นะคะเด้อ มือสินิ้วรัตนพรอ่อนไว้แฟนไทยมาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแม่จ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนพรชื่อนี้อย่าลืมนะ โอ้แฟนจ้าอย่าลืมไม่ห่างไกลมาเป็นหมอลำใจ ลำได้บอกผู้สอนบ่ได้เพียงอาจารย์ตำนักรินผู้เขียนก็ลำสิ่งทั้งทนองดอกใจแกนสมมาแม่นเรียนโอ้ดอกทันเสียนจังเดลมากินส่งเรียนจบของนักบินเสียยังว่าไอ้บุญคุณผู้ผู้โยชน์ทรงเสียยังว่าไอ้บุญคุณผู้ผู้โยชน์ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจให้ซอยแยงคือเห็นแจงเปิดทั้งหมดที่มองมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองบ่บักน้องก็บ่ได้ แต่อย่างไรโนยังสู้ทนอย่าบอกจากความจนสังคมที่นา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ แก่กายแก่ใจทนสู้เอาคำลบหลู่ไม่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางไปอาจจะถึงเส้นใจมากเส้นทางไปอาจจะถึงเส้นใจก็แค่แรงใจพวกแฟนไม่เหมือนกันพอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกที พอเคียงข้างต้องใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีสุขล้นอย่ามนมองฟังลำลวงวันนั้นที่มาเดินถึงหลังหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่าลืมก่อน ให้มาก่อนให้เงินทองดอกไม้ ให้มาก่อนให้เงินทองดอกไม้ผู้พันยังกำให้ได้เป็นเลือดใจดอกอยู่เมื่อรวยสุเมื่อให้มีคนนับมือ ทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายลม ให้คนนับหน้าหรือตาให้สว่างสถานจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะเท่าหรือเดินให้โชคมีโชคดี หากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำเอกที รัตนาพรบอกพร้อมดี รัตนาพรบอกพร้อมดีพร้อมรับใจน้องพี่แฟนแฟนอีกใจ ขอฝากไว้ไหนห่วงใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ไหนห่วงใจดอกคือเก่ารัตนาพรเธอเจ้าขอกินข้าวดอกข้าวมาเด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมน้องคอยหนูยังคง ก้มใจแฟน บ่มีสิ้น เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวไป อยู่น้ำกันจะสอดแจ้งนะพี่น้องเด้อ วันนี้สองไม่ว่าง ลูกกะทิลูกเก็บไปที่ในมือแล้ว เสียงปรบมือสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้เป็นกำลังใจยกแม่ตายเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อหลานลืมหลานนึกว่าแต่เฮาเรียนอยู่ภาคอีสานก็เลยว่าอยู่น้ำกันจนสอดเจียงพอดีแล้วอยู่น้ำกันก็เก็บเวทีน้ำกันนี่แหล้ว
ว่าเป็นหยัง เก็บเวทีน้ำกันแจ้งพอดี
จ้า เอาขอเสียง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งแน่เลย
โอ้กสิหลายโพด
อ้าวโถ มาเบิ่งผู้ใดเนาะคือมาเต็มมันระยองอยู่บัดนี้
มาเบิ่งอุ๋งอิงมานะ
อ๋อ
ปา
มาเบิ่งหนูสันติแม่เอาแต่ศิลปินผู้อื่นล่ะ
ถ้าจังสันเขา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 แอบให้สวยได้สรุป
โอ้ยเนาะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ
ขอบคุณท่านนายกเทศมนตร
อ่ะขอเสียงอย่าเป่า
ีจ้ะ
ขอเสียงว่าสิอยู่น้ำหลาหอสอดแจงเนี่ยเร็ว
เออเอา
เอา
สิยุจนแจ้งพอดีว่าพี่นี่เนี่ย
มันหัวตีสองเด้แม่ มันสิอยู่สอดแจงพอดีจ้า หกโมงเช้าว่าสั่น
มืออื่นสิเขาฉากมืออื่นเป็นฉากใหญ่
มื้ออื่นแม่นค่ะ
นะครับเวทีเครื่องเสียงทุกอย่างนะครับเล่นที่คลองแปดมืออื่นถ่ายหนังนะครับเป็นฉากใหญ่ฉากสำคัญก็เลยต้องไปถ่ายหนังอยู่มองหันนำฝากไปเด้อวันที่
แม่นค่ะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเลยค่ะ
เออหนังเรื่องคายอ้อเข้าฉายทุกโรงนะครับภาพยนตร์ทั่วประเทศและวันที่ยี่สิบ ฝากน้ำพี่น้ำน้องคือกันเก้าโมงเช้า
อ๋อเพลงของพี่สาวค่ะพี่ก้อย
ก้อยแชร์ดีๆครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่น หักคนเจ้าสู้ต้องอยู่ให้เป็นว่าจ้ะ
เดี๋ยวนี้จักสิปวงบ่ปวงผู้หนึ่ง
แม่นจ้ะ
นายห่างคอยได้บ่ท่านเข้าบ้านอยู่เลยนี่
ถึงเมียอะไรออกจากบ้านกลับวงก็กลับบ่ได้
เดี๋ยวนี้หอบ
ลูกน้องบ่เอา
หอบผ้าห่มไปทั่วทีบทั่วแดนจักไปใส่แน่
แม่น นอนหอดใต้สะพานพุ่น
เดี๋ยวมืออื่นยังสิขึ้นบ้านล่ะขึ้นว่าวันที่ยี่สิบแล้วว่ะ
เป็นตาคืนบ่ล่ะปูบ่คืนดอกบางซ่องแนวเนี่ย
เฮ้ย ขันบ่ขันบ่ขึ้นเห็นจังไดแล้วขันวางสั่นนะ
ก็ปล่อยไปตามนั่นละพอเนาะ
อ่าขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเทศบาล ชายกระบอกนะครับวันนี้ขอบคุณขอบคุณท่านนายกนาคนะครับขอบคุณทีมงานผู้บริหาร
แม่ อ่านยากยากได้พอ
ชาติกระบอก
นั่นคือการสร้างบกละก็ได้มาสร้างบ่ก็สร้างสร้างกระบกว่าสั่น
โอ้ย ช่อช่างช่อช่าง
แล้ว
อ่ะส่งมาความสุขกันต่อเวลาหน่อยพาพี่น้องมวลซื่นกันต่อ กับงานเพลงนี้
ให้บุญนำผ้าสองหัวใจเฮาไปนำกันเนาะแม่เนาะ ขอบคุณค่ะ